แต่มันจะซื้อเรื่องง่ายหน่อย
เห็นที่ผมไปถามมานะเห็นเห็นเขาบอกว่าแก๊งที่มีบ้านแล้วจะโดนซื้อเรื่องง่ายอันนี้อันนี้จริงไหมครับพี่
เป็นไงบ้างเนี่ยเป็นไงบ้างเนี่ย
สวัสดีครับพี่เปาสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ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 
กลายเป็นห่อหมดแล้ว
เราซื้อบ้านต่อเสาร์ที่กี่บาทอ่ะ
เจ็ดสิบครับพี่รวมรวมเทรดก็เป็นเจ็ดสิบห้าครับ
อ๋อโอเคไอ้เฮียลบ
เอา
ลบไปแล้ว
เอา
ค่อยเผาพี่ค่อยเผา
โอเคโอเคโอเค
รถบักบ่อยมากอ่ะ
เออ
มันแสดงว่ามันดีเลยแน่เลยอะใช่ปะ
อืม
ไม่เป็นไรพาไว้ใกล้
เลย
ก็ตอนแรกอ่ะไปคุยกับเขาว่าผมคิดว่าเจ็ดสิบรวมเทรด
อ่าฮะ
อืมตอนแรกเขาจะคิด สิบเอ็ม ด้วยค่าเทรดอ่ะยังดีเขาเขาช่วยออกให้ครับพี่ก็เป็นผ่อนทำสัญญาไปแล้วเป็นผ่อนสามงวดครับพี่ทำสัญญากับสภาไปแล้ว
โอเคแต่ที่มันก็มันเก็บเงินแก๊งคนเท่าไหร่ก็มันก็พอใช่ปะจะได้บ้านแล้วอ่ะ
ก็อันเนี้ยสัญญาระหว่างเสาร์อาทิตย์ เอ็ม ดี ข้อตกลงจ่ายเจ็ดสิบล้านสามครั้งเป็นเวลาสามเดือนเดือนละยี่สิบห้าล้านออกค่าเทรดบ้านด้วยอ่าเสาร์อาทิตย์ทางเสาร์อาทิตย์ออกค่าเทรดให้ห้าล้าน
อ่า
ก็จะเป็นผ่อนสามงวดครับพี่สามเดือนเดือนละยี่สิบห้าล้านใช่ครับ
อืมอืมอืมแล้วเสาร์อาทิตย์เขาไปไหนต่อวะ
เสาร์อาทิตย์เหรอครับเห็นเขาบอกว่าจะเป็นประชาชนกันก่อนนะครับ
เอาเหรอ
ที่ผมคุยใช่ครับ
โอเคดีแล้ว
พี่พี่ไม่ต้องช่วยนะผมอยากให้พี่รอรอดูการเติบโตของพวกผมแล้วถึงเวลาพี่พร้อมเข้ามาพร้อมมาช่วย story พี่มาตอนนั้นเลย
ได้เสมอครับ
นั่นแหละครับ
ได้เสมออืมเดี๋ยวก็ได้บ้านแล้วก็โอเคแล้วตอนทุกทุกทุกวันนี้ก็ฝากกันอยู่ใช่ป่ะเรื่องอาวุธเป็นไงบ้างอะ
เรื่องอาวุธคือตอนเนี้ยบางคนมีปากฉลามมีปืนแล้วก็ค้อนอะไรก็ไอ้นี่แหละครับแต่ว่าผมตอนนี้ผมให้โฟกัสเรื่องบ้านก่อนครับพี่หลักๆ
อ๋อโอเคเนาะโอเคพี่ไม่ต้องเป็นห่วง
คือผมมาชะล่าใจไปพี่
ทำไม
ว่าไอช่วงเริ่มส่งเงินอ่ะเพิ่งเพิ่งมาเริ่มส่งวันที่สิบสี่ครับ
อ่า
เพิ่งเพิ่งจะมาเริ่มส่งวันที่สิบสี่คือก่อนหน้าผมอยากให้แบบคนในแก๊งผมว่าได้เรียนรู้ระบบภายในเมืองก่อนครับพี่แบบว่าให้มีของส่วนตัวหน่อยก็ยังดีให้มีของพื้นฐานนะครับ
เออตอนนี้ก็ส่งคนละแสนใช่ปะ
ใช่ครับพี่ใช่ครับก็คือจะอัพเป็นแสนห้าหลังวันที่ยี่สิบครับพี่
โอเคแต่มันไม่ยากนี่พาไม่ยาก
ใช่ครับ
ต้องทำต้องทำอะไรเลี้ยงหมูเหรอ
ส่วนใหญ่จะเป็นฟาร์มรอบเมืองอะพี่เพราะว่าเป็นบัตรมีบัตรคูณสองอะไรพี่
อ๋อโอเคโอเคโอเค
พี่มีอะไรแนะนำไหมพี่เปา
ไม่มีหรอกไอ้เหี้ยกูก็มากูก็กูก็มาฝึกที่นี่กูก็ฝึกเยอะทั้งแบบไฟแบบเนี่ยพี่กำลังฝึกขับรถอยู่อะไรเงี้ยเพราะพี่เติมกาชาอย่างเดียวไง
เข้าใจครับพี่
มึงจะให้กูแนะนำอะไรอ่ะเออ
ไม่ก็ก็พี่มีประสบการณ์ไงพี่ก็อยู่ที่นี่มาสักพักหนึ่งแล้วไงอยู่แก๊งใหญ่ไง
อ๋อก็ไม่มีอะไรหรอกที่นี่มันมีทีซีคุมมันไม่ค่อยไม่ก็เหมือนกับวอตนั่นแหละก็ไม่ต้องเป็นแหลมอะไรอ่ะมันก็ไม่มีอะไรหรอกแต่มันจะซื้อเรื่องง่ายหน่อย
เห็นเห็นที่ผมไปถามมานะเห็นเห็นเขาบอกว่าแก๊งที่มีบ้านแล้วจะโดนซื้อเรื่องง่ายอันนี้อันนี้จริงไหมครับพี่
อืมก็มีสิทธิ์เพราะมันเพราะมันเล่นได้ถือว่าถือว่าเล่นแล้วไง อืม แต่ว่าเขามีเวลาให้เราเตรียมตัวอยู่แล้วอ่ะ มันก็แบบสองเดือนน่าจะได้เริ่ม story ได้แล้วอ่ะ แล้วเรื่องรถเรื่องลาเป็นไงบ้างอ่ะ
เรื่องรถใช่ไหมครับ
ครับ
เรื่องรถก็คือมันมันก็จะมีแต่คนที่แบบว่าเติมกาชาครับพี่เปา
อืม
ที่จะมีรถแบบดีๆใช้อะครับ
อืม
ใช่
เข้าใจ
พี่เปามีรถอะไรแบ่งให้น้องๆใช้บ้างไหมครับพี่
พี่ไม่มีเลยพี่
โคโคบาต้องการรถพี่โคบาไม่มี
พี่อยู่กับไอ้ซุดอะไรหมดแล้ว
โอเคครับพี่
ไอ้ซุดไอ้ซุดอยู่ใช่ไหมมันอยู่แก๊ง
อยู่ครับอยู่ครับพี่
มันไม่มาใช่ปะ
เขาขายแดกไปแล้วพี่รถที่พี่ให้เขา
ฮะ ใช่เหรอ เฮี้ยนี่มันเฮี้ยจริง ไอสัตว์ ขายแดกเลยเหรอ
ขายไปแล้วพี่
จี ที โอ ขายไหมครับพี่เปา
จี ที โอ เป็นเป็นรถของพี่ขายไม่ได้ดิเป็นรถ สมบัติอะดิสมบัติสมบัติลุงเขาอะดิ ไม่ได้ขายเลยครับ
ยังไงยังไงต้องฝากตัวด้วยครับพี่เปายังไงต้องฝากน้องๆด้วยนะครับ
จริงๆแล้วมันก็มีอะไรก็บอกพี่ได้หมดแหละ โอ ซี ไอ ซี อ่ะอืม เพราะพี่ก็ช่วยเหลือตลอดอยู่แล้วครับถ้ามันไม่ไม่เหนือบ่ากว่าแรงอ่ะมันก็ได้อยู่แล้วครับน้องๆอืมแล้วมึงลงสูตรยังอ่ะ
สูตรผมลงไปเอาง่ายๆอ่ะพี่ผมส่ง
ไม่ถามแค่นี้แหละว่าสูตรมีโลโก้หรือเปล่าแค่นั้นแหละ
มีครับ
อ๋อครับ ขอบคุณครับ
แต่ผมส่งไปเป็นอาทิตย์แล้วเขา เขาไม่ลงให้สักทีอ่ะพี่บัตรแก๊งก็ยังไม่ได้เนี่ยมันจะสองอาทิตย์แล้วอ่ะพี่
ไม่มันต้องติดต่อได้ไม่ใช่หรอติดต่อก็ติดต่อหน้าเวทีไข่หวานได้ไม่ใช่หรอ
นั่นแหละเขาก็ก็ก็วันที่เขาให้ผมส่งมันก็เมื่อประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ที่แล้วอะครับพี่
อ่าฮะ
ผมส่งไปหมดแล้วอะทั้งบัตรแก๊งทั้งสูตรแก๊งอะไรก็นานมากแล้วอะครับ นานมากๆแล้วอะ พี่คิดว่าควรใส่สีอะไรดีอะอยู่ที่เนี่ย เพราะว่าถ้าเสาร์อาทิตย์เขายุบใช่ไหม สีของเสาร์อาทิตย์ก็จะว่างพี่จำตอนสมัยเราไปวันแรกๆได้ไหมครับไอ้สีม่วงอวกาศที่เรามีเรื่องกับ บี ซี อ่ะพี่จำได้ไหม
อ่าอ่าอ่า
พี่คิดว่าควรเป็นม่วงอวกาศตัวนั้นหรือว่าควรเป็นสีเทาดีครับ
สีเทาดิเฮีย SMD มันคือสีเทา
ใช่พี่สวยสุด
ก็ เนี่ยตอนนี้คือในรายชื่อผมอะผมอยู่เจ็ดเยียส่วนตัวผมอะ
เออรู้
ช่วยหวังเล่น story ไงพี่
อ่าอ่า
แล้วทีนี้ว่าหวังอะมันมันจะเปลี่ยนเป็นสีเทาหวังมันจะเปลี่ยนสีเทาแบบว่าไปไล่ตีให้หมดเลยเพราะว่าตอนนี้สูตรเทาในเมืองอะมันมีประมาณหกถึงเจ็ดแก๊งอ่าหกถึงเจ็ดแก๊ง
อืม
แต่ว่าแก๊งที่เป็นแม่สีอะเป็นคือแก๊งนครบาล
นครบาลมันจะรวมกับดีจีแล้วไม่ใช่หรอนครบาลก็ไม่ค่อยมีคนเล่า
ใช่เหรอพี่
เท่าที่รู้นะใช่
ว้าวซ่า
อ่ะแล้วถ้าเขาไปรวมกันเขาจะใช้สีอะไรอะครับพี่
นั่นคือคำถามพี่ก็เพราะพี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ที่ต้องสืบมาให้พวกผมมาไม่งั้นคือถ้าถ้าสมมติว่าเขาไปรวมกันจริงๆแล้วแล้วแล้วถ้าสมมุติว่าเขาเขาใช้สีเทาอ่ะพี่เขามาไล่กดมันผมว่า
ไม่แต่ถ้าแต่ถ้าแต่ถ้าจะจะ play safe อ่ะมันก็ใช้สีที่มันตอนตีกับดากาสีอะไรนะสีม่วงอวกาศเหรอ สีอะไร
ตอนตีกับนากาใช่ไหมครับพี่
อืม
ตอนนั้นเราตีกับนากาเราสีเทาแล้วปะ
เทาอยู่แล้วป่ะเราเทามาตลอดป่ะ
ใช่ครับพี่ มีแค่มั่วอวกาศตอนแรกที่เราโดน บี ซี แล้วแล้วเราแล้วเราก็เปลี่ยนเลยครับหลังจาก
แต่จริงแล้วมันพี่ว่ามันคุยได้เออจริงแล้วมันก็แบบมันก็แบบไม่ได้จริงๆแล้วเรื่องสีสูทที่ดีก็ไม่เท่าไหร่นะเท่าที่ได้ยินมา แต่ใจพี่อยากให้ได้สีเทามากกว่า เข้าใจพี่อะ
ก็คือไอ้หวังอ่ะมันจะเปิดทางให้พวกผมไงพี่คือส่วนตัวหวังมันแบบผมก็เข้ามาช่วยมันไงผมก็มาช่วยมันสองครั้งแล้วทีนี้หวังมันก็เลยแบบว่ามันจะเอาแก๊งมันเปลี่ยนเป็นสีเทาแล้วก็ไปไล่ตีให้หมดเลยเปิดทางให้
อืม อืม เออ
แล้วพอเอลมีได้สูตรเทามาเนี่ยหวังมันก็จะไปชิงสูตรแดงคืนจากซาเวต
เอางั้นมันก็ไม่ต้องห่วงเรื่องสีแล้วดิถ้าอย่างนั้นอะ
ก็เป็นห่วงดิพี่แต่ผมมาบอกไปแล้วคือคนในแก๊งไม่อยากให้แบบว่ายืมมือคนมันมันจะมองคนในแก๊งมันมันจะเป็นขี้ปากทีหลังอะพี่ว่าเออยืมมือคนอื่นมาช่วย ไม่ไม่ไม่ได้
อ่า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 
อยากใช้แต่แบบว่าไม่
แต่ไม่ได้ทำเอง
ไม่พยายามด้วยตัวเองใช่ครับนั่นแหละพี่
โอเค
ก็เลยคิดว่าให้หวังมันเคลียร์เรื่องของมันดีกว่าตรงนี้ก็เลยคิดว่าน่าจะไล่ตีไปทีละแก๊งครับสีเทา
มึงจะไล่ตีตัวด้วยตัวเองนะนะ
ใช่ครับพี่ใช่ครับในตอนที่พร้อม เพราะว่าก่อนหน้าผมไปคุยกับนครบาลมาแล้วคือเขาเขาให้ใส่อะพี่ผมไม่ได้มีผมไม่ได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับลุงบุญส่งไงพี่
ใช่ มันก็ลองคุยดีๆก่อนก็ได้ว่าค่อยใช้สีเทาหรือเปล่าหรือถ้าเป็นมันอีกเวนึงก็คือว่าใช้สีอื่นไปก่อนแล้วรอพร้อมๆแล้วค่อยใช้สีเทาอะไรอย่างเงี้ย
นั่นแหละครับ
มันก็มี เวนั้นเหมือนกันนะ
พี่ก็ดูสภาพบีจีตอนนี้ดิเขียวขี้ม้าจากสีขาวเฟี้ยวๆอ่ะ
อ่าฮะ เข้าใจ
คือคิดว่าอาจจะใส่ก่อนครับพี่อาจอาจจะแบบว่าใส่สีเทาไปก่อนแหละแต่แต่พอถึงเวลาก็ค่อย
ยากว่ะอืม
ค่อยไปไล่เก็บครับ ที่คิดไว้
อ่าอ่าเข้าใจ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 
ใช่ครับ
ก็ก็รีบดันอาวุธรีบอะไรแล้วกันเพราะว่ามัน story จะมาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้อะ
ก็อันเนี้ยคือตอนแรกอ่ะผมผมแบบว่าผมมาให้น้องๆดันอาวุธ
อือฮึ ครับ
แต่คือแบบบางคนมันก็มันก็ฟาร์มมือกันเยอะไงพี่แล้วแบบบางคนมันไปตีค้อนไปตีบวกอะไรเงี้ยแล้วแล้วแล้วคือมันเสียหายเยอะไงครับพี่
เออใช่มันไม่ติด
บางคนมันก็ตีไม่ติดดวงไม่ดีผมก็เลยให้โฟกัสเรื่องบ้านเรื่องฟาร์มเงินอ่าเป็นให้มันอยู่สภาพเป็นเงินเขียวอะครับ
อ่า อ่าก็คือเป็นเงินสดไว้ก่อน
แล้วพอได้บ้านมา ใช่ครับพี่
เออ ก็มีบ้านก่อนแล้วก็ค่อยว่ากันเรื่องอาวุธก็ได้
คือหลัง อ่าใช่ครับพี่
มันแล้วแต่ว่าพวกมึงจะแบบให้ความสำคัญกับอะไรก่อนอะแต่ถ้าเป็นพี่พี่ก็เอาบ้านก่อน ใช่
เพราะว่ายังไงถ้าได้บ้านมาก่อนอ่ะคือคนคนที่มันเป็นหมัดเปล่าอ่ะมันก็ยังพอได้เล่นไงพี่ถ้าสมมติว่าแบบ story แบบมันโดนบีบเข้ามาแบบว่าจำเป็นต้องเล่นจริงๆอ่ะพี่
อ่าฮะอ่าฮะ อ่าฮะ
อย่างน้อยถ้าถ้ามีบ้านอ่ะมันมันคนหมัดเปล่ามันก็ยังได้ขับรถตามเคสช่วยเพื่อนได้ไงพี่
อืมอืมเข้าใจเข้าใจ
ใช่ครับเนี่ยแหละ ที่ผมคิดไว้
ก็มีบ้านมีรถอะเน้นบ้านเน้นรถก่อนแล้วกันถ้าอย่างนั้นอะ
นั่นแหละครับพี่
ได้ครับน้องจะได้ไม่ต้องเป็นห่วงก็ มีอะไรก็บอกพี่เปาแล้วกันครับ
ไอพวกเรามีมีใครไม่มีเบอร์พี่เปาไหมพี่เปารบกวนให้เบอร์น้องๆไว้หน่อยครับเผื่อน้องๆแบบว่าติดต่อพี่เปาอะไรอย่างงี้
แปดหกตัวครับ มีอะไรก็โทรมาได้เลยครับ แนะนำตัวแล้วก็โทรมาได้เลยครับไม่มีอะไรไม่มีปัญหาครับ ครับผมยินดีครับ อ่าพี่จิมเออพี่จิมโอเคครับ ส่งมาก็ได้ครับเดี๋ยวพี่จะได้เมมเบอร์ไว้ครับแล้วมีอะไรก็บอกพี่เปาครับ
ขออีกรอบได้ไหมครับ
แปดหกตัวแปดหมดเลยอ่ะ
แปดแปด
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปเรเวลแป๊บนึง
แปดแปด แปดแปดแปด ครับ
ใครมีรถไหมอ่ะ
ใครอายุเหรอ
พี่เปาครับพี่เสื้อกับข้าวสารมาแล้วนะครับพี่ขอบคุณมากครับพี่
ยินดีครับยินดีครับ
ข้าวสารอร่อยมากครับพี่
ขอบคุณครับผม
ผมอยากมีโลโก้แปะยังไงอะไรเงี้ยพี่เปา
มันก็ทักมาดิ
ทักในไหนอะพี่
ผมอยากได้ป้ายห้อยไฟอะครับ
ไปได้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 
พี่เปาผมขอบคุณมากนะพี่
รู้ครับรู้ไม่มีปัญหา
ที่ขายผมเหมือนไม่ขายอะเหมือนให้ฟรีอะ
ให้ควาย
จออะ เหมือนให้ฟรีอะ
พี่ดูคนขาย เจ็ดพัน เค ที่งัดอะเจ็ดล้านเลยเหรอ
ต้องทักไปทางไหนอะครับพี่เปา
ไอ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 สายฟ้ามันรู้
โอเคครับ
ใช่ครับพี่เพิ่งพูดออก stream ไม่ได้ นะครับ
อยากได้เข้าสาร
เรื่องเรื่องอะไรนะพี่อะไรนะครับเรื่องเรื่องอะไรนะ
ไม่ถึงว่าใครทักมาอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่ใช่
เห็นล่าสุดพี่มาเขาดีใจใหญ่เลยพี่ แบบว่าจัดพักหลังมานี้เริ่มแบบไอ้นี่แล้วนะแบบ stream แบบยี่สิบชั่วโมงสามสิบชั่วโมง
เฮียคนบ้าเฮีย
เหมือนดูดม้า stream อ่ะพี่
บ้าไอ้สัสอืม พี่ก็โอเคพี่คนไหนที่มี performance พี่ก็แบบไอ้นี่อยู่แล้วมันไม่มีปัญหาอยู่แล้วเว้ยพี่ก็ support อยู่แล้วอะ ทั้งแบบ ไอ ซี โอ ซี อะไรเงี้ย
ครับขอบมากครับพี่
ครับยินดีครับยินดีช่วยน้องๆเสมอครับ
ครับพี่เปา
ยินดีครับยินดีครับ
สองสองหมื่นผู้เล่นใหม่ไม่ได้เลยเลย ไม่ได้
ใช่เหรอ
กาชานะ
สามพันผมยังคิดหนักเลยนะ
ก็ฟาร์มมือไปที่นี่เป็นฟาร์มง่ายอ่ะมันมันโอ้โหวันละแสนนี่ถือว่าน้อยนะ
ใช่ครับ
กูเห็นเขาทำจริงๆก็วันละสามวันละหลายแสนอยู่นะ ใช่เหรอไอ้มาร์คดีใจมากเลยเหรอ
นี่อะไรพี่ผมว่า ผมว่าผมเลือกทางให้น้องๆแล้วก็ใครหลายๆคนผมว่าผมพามาที่เนี่ยผมว่าผมผมเลือกทาง
แล้วมึงมองว่ามึงจะอยู่ที่นี่ถาวรปะ
ผมส่วนตัวผมนะผมอยากอยู่ยาวเลยพี่อยากอยู่
กูก็ว่างั้นอ่ะ
เพราะว่าถ้าให้ผมพูดตามตรงผมไม่รู้ว่าผมไปอ่ะพี่ต้อมผมไม่รู้ว่าเขาเขาจะแบบสละเรือตอนไหนอีกไงผมก็เลยคิดว่าอยากแบบ ใจนึงอ่ะมันเป็นมันมันโดนด่ามาเยอะมากพอแล้วอะครับพี่ผมพูดตามตรงเลยแต่ความรู้สึกผมอะ
อ่า
ผมก็เลยแบบว่าอยากให้มันแบบ ปักหลักสักที่นึงอะให้มันแข็งไปเลยอะสักที่นึงอะแล้วคือตัวพี่ต๊อดเองเขาอยากมาเล่นก็มาได้ยินดีต้อนรับเสมอ นั่นแหละครับ
มันก็บอกว่ามันจะมาอยู่
ที่ผมคิด ใช่ใช่เห็นเขาบอกอยู่ว่าให้พี่เปาติดต่อเรื่องวีซ่าให้เขานี่ใช่ไหม
คุยแล้ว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 
นั่นแหละครับ
เหรอ
เขาแค่ whitelist หลุดนะพี่ เขาแค่ whitelist หลุดนะ
ใช่มันไม่ได้ค่าเข้าเมืองมันไม่ได้มีปัญหาอะไรมันได้อยู่แล้วมันไม่ได้ผิดกฎอะไรนี่ถูกต้องปะล่ะ
ใช่ครับใช่
ไอ้มาร์คร้องไห้เลยเหรอเฮียนี่ เวอร์ไอ้สัส
อะไรอะพี่
ใช่เหรอ
อืม ดีแล้วผมว่าได้เขามาอยู่ด้วยอ่ะก็สีสันแก๊งดีแล้วก็ดีต่อตัวเขาเองด้วย
เออ เออ เริ่มใหม่เว้ยไม่เป็นไรหรอกไอ้เหี้ยเสียไม่ได้คือเสียไม่ได้อยู่แล้วอ่ะ พี่ก็เห็น
ครับพี่
อองตัวเราพี่ก็ดีใจนะที่เห็นแบบเออพวกเราแม่งแบบรวมกลุ่มกลุ่มกันได้เยอะกว่านี้
ครับพี่
พวกฝีมือพวก skill พวกแบบอาวุธอะไรพวกนี้แม่งฝึกกันได้อะแต่ว่าการรวมกันเป็นกลุ่มแล้วแบบมีจำนวนขนาดเนี้ยแม่งแบบ
ใช่ครับพี่
แม่งเป็นภาพที่กลับมาอีกครั้งหนึ่งอะ คือตอนแรกพี่ก็แบบคิดว่าแบบจะไม่มีเสียไม่ได้แล้วอะ แต่มึง
รู้ผมเข้าใจ feel พี่เว้ยผมเข้าใจความรู้สึกพี่เลย
อืมในมึงก็เป็นหัวใหม่อ่ะมึงก็พยายามให้แบบให้น้องๆอยู่ด้วยกันอ่ะ
เข้าใจความรู้สึก
พี่ว่ามันไงมันก็มันก็ work เว้ย ตอนแรกมันก็ยังไม่ชินหรอกเดี๋ยวอยู่อยู่ไปมันก็แบบ มันก็สนิทกันเองอ่ะ
ใช่ครับพี่แต่แรกๆมันเริ่มจากศูนย์มันเหนื่อยอยู่แล้วอะแต่แต่อย่างน้อยอยากให้ทุกคนผ่านผ่านจุดเริ่มต้นเว้ยผ่านผ่านจุดนี้ไปได้มึงสบายตอนหลังแน่นอน
ใช่
ผมมั่นใจเลย
การเริ่มต้นใหม่อ่ะยากเสมอเว้ย ใช่เหมือนพี่อ่ะพี่ยังต้องฝึกขับรถอยู่เลยเนี่ย มันยากเว้ยแต่ว่ามันก็ต้องทำอะ เมื่อก่อนพี่ก็ไม่เป็นอะไรเหมือนกันนะครับ
ดีจริง
สภาพกูอ่ะมึงดูสภาพกูดิ
ใช่เมื่อก่อนพี่เปาแบบเล่นไม่เป็นเลยแต่แต่ด้วยความที่ว่าตัวพี่เปาอ่ะเข้าเข้าไปอยู่แบบแก๊งใหญ่ๆที่มีคนเก่งๆเยอะอะมันก็ทำให้เราแบบว่า
อืม ใช่ ใช่ มันก็บีบไง
อ่ามันสังคมรอบข้างแบบว่าเราเราอยู่แต่กับกับคนเก่งๆอ่ะมันก็ทำให้เราแบบว่าพัฒนาตัวเองเรื่อย
อืม มึงไม่ทำอ่ะมึงก็โดนล้ออ่ะหรือมึงก็โดนแบบมึงก็อายเอาเขาหมดอ่ะ พี่แบบเข้า training ตลอดอ่ะ พยายามที่พัฒนาฝีมือตลอดเว้ยแบบอืมประมาณนั้นอะลบความประมาทลบความสบประมาทออกไปอะ
ๆนั่นแหละครับทุกคน
ใช่ครับ
ก็ตอนเนี้ยคือหลังวันที่ยี่สิบพวกผมคิดว่าจะส่งเงินแก๊งอะวันละแสนห้าสำหรับพี่อะพี่มองว่าเยอะไหมครับพี่เปาถ้าเป็นเมืองแฟมอะ
รอ ไม่เยอะ
ใช่ผมไปถามใครมาใครก็บอกว่าไม่เยอะนะ
เพราะเพราะที่นี่มันฟาร์มง่ายกับวอตเยอะไอ้เหี้ย
ใช่ครับ
ใช่ครับ อาวุธอาวุธก็ง่ายกับวอตเยอะ
ประมาณสองถึงสามเท่าได้อะ
ใช่รถ
วอตหนักกว่าที่นี่ประมาณสองถึงสามเท่า
มันก็ดู rate เงินดิใช่ปะล่ะเออดังนั้นมันก็ง่ายกว่าอยู่แล้วก็คือถ้าสมมติส่งแสนห้าก็เท่ากับส่งที่วัดประมาณห้าหมื่นเอง
ใช่
มันก็ไม่เยอะมันก็เยอะมันก็แบบมันก็ไม่เยอะเท่าไหร่อ่ะ แล้วเรื่องรถอ่ะก็เอาพวกแบบ จี ที โอ อะไรอย่างเงี้ยกูเห็นขายกันล้านสองล้านสามเองรถกาชา
โกงด้วยนะ จี ที โอ โคตรโกงอะ
เออ ก็โอเคมันก็ไม่ได้แย่
รถพี่เปายืมลองหน่อยได้ไหมครับ จี ที โอ อะพี่
กูไอ้นี่ดิไอ้ เอ็ม เค เค เขาเพิ่งเข้ามาดิแล้วลุงเขาเหมือน
อ๋อ
ที ซี เขาไม่ support เอ็ม เค เค อ่ะ
อืม
เขาก็เลยให้ให้ทางนั้นให้ทาง
ไม่
เอ็ม เค เค ยืมไปก่อนครับ
ไม่ support คือยังไงพี่แบบไม่ซับรถ
ทำไมอะพี่
เหมือนเขามีเขามีเรื่องกันมั้งเขามีเรื่องราวกันมั้งเขามีอะไรกันนิดหน่อยมั้งก็เลยไม่
โลเหรอ
support สักที
แต่ผมเนี่ยไอ้ก่อนที่ผมออกมาจากทีซีตอนผมไปคุยเรื่องบ้านเห็นเขาไปเอารถอยู่นะพี่
ไม่รู้เหมือนกันว่าคุยยังไงอ่ะแต่เมื่อกี้
เขา
เอ็ม เค เค ก็มามาหา เจ เค แล้วก็ได้รถไปละแบบรถรถที่พวกพี่ไม่ได้ใช้อ่ะใช่
เย็ดเค ได้ของใหญ่ซะด้วย
แต่ก็ไม่เยอะหรอกได้ไม่เยอะหรอกใช่
เปิดกาชาไม่หยุดเลยนะ
พี่พอจะรู้ไหมครับพี่เปาว่ากาชาเขาจะมาอีกทีช่วงไหนอะครับ
ส่วนใหญ่มาทุกเดือนครับส่วนใหญ่นะที่พี่คิดนะมาทุกเดือน
หลังจากเดือนนี้เห็นเขาบอกว่ามันสองสามเดือนมาทีแล้วนี่พี่
อันนี้ไม่อันนี้อันนี้ไม่แน่ใจ อืม แต่ต้องถามอีกทีว่าจะมาเมื่อไหร่
เออพี่ครับ ผมผมถามหน่อยพี่
ครับ
คือไอ้เรื่องการปล้นของที่เนี่ยพี่
ครับ
มันต้องทำยังไงหรือพูดก่อนไหมอะไรมั่งไหมพี่
พูดก่อนครับ
ต้องแบบขอคุกเข่ากดไว้อะไรเงี้ยเหรอพี่
ครับแบบคุกเข่านับหนึ่งสองสามถ้าเขา ถ้าเขาถ้าเขาถ้าเขาไม่สู้เลยอ่ะห้าม ห้ามห้ามแบบห้ามฆ่าเขาอ่ะนึกออกปะแต่ถ้าเขาควัก
ก็คือให้เขา
เออแต่ถ้าเขาควักเขาควักอ่ะเขาสู้อ่ะ
ครับ
ก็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 สู้ได้ประมาณนี้มากกว่า
แทงได้เลย โอเคพี่
แต่แต่ว่าไม่ค่อยแนะนำนะเพราะว่า พวกแบบไอ้พวก เอส ไอ ยู กับพวกตำรวจมันโหดมาก มันต้องไปสี่คนอ่ะ
อืม
ถ้าจะปล้นอ่ะ
เต็มรัด
ใช่แล้วแบบแต่ที่นี่เขาก็ มันปล้นไม่ค่อยได้อะไรอ่ะ
อืม
ใช่ครับ มันของของมันน้อยอ่ะ
ปล้นไปปล้นมาเจอตอใหญ่ชิบหายอีก
แนะนำ อืมแนะนำแบบฟาร์มให้มันแบบเร็วเร็วกว่า
เคยแล้วตอนใหญ่เคยโดนกันแล้วเคยโดนกันแล้ว
ตรงตรงหมูตรงหมูอะปล้นประจำเลย
ใช่แต่ถ้าแต่ถ้าเจาะแต่
บอกเลย
ต่อใหญ่มันก็คุยกันได้อืม มันไม่ได้แบบเคร่งขนาดนั้นอ่ะ
พี่ พี่จำตอนดับเบิลเฮดไม่ได้หรอ
อืมก็เข้าใจแต่นั้นไม่ชนใครนะ
ไปตอนนั้นที่พวกไอ้หวังกับพี่สกอตไปไปตรงไอ้เนี่ยพี่ไอ้กระดาษนี้เขาเอาออกแล้วใช่ไหมครับไอ้ไอ้ริมทะเลอ่ะ
อ่าออกแล้วออกแล้ว
ไอ้โต๊ะพนันเมื่อก่อนที่อยู่บนเรือยอชต์อะครับพี่
ออกแล้วออกแล้วคิดว่าออกแล้ว
อ่านั่นแหละ ว่าไปแบบ เจ เค เขาก็เป็นโจร ดับเบิลเฮดก็เป็นโจรแล้วคือโจรแม่งไปเจอกันแล้วโจรแม่งใส่กันบนเรือแล้วคือโจรฝั่งดับเบิลเฮดชนะ
อ่า
เราก็ไปจกเขาแต่แบบเห็นบัตร
อ่า
เจ เค ก็เลยกระโดดหนีลงน้ำแต่เขาบอกเขาจำได้เขาก็มาหน้าบ้านเรียกไปแปดล้านนั่นแหละ
โอเค
แค่ตีเขาตาย
โอ้โห
แต่ก็อย่างว่าแหละแต่ตอนนี้มันมีสภามีอะไรมามันมัน
เหรอ
story มันก็คล้ายๆที่วันแล้วเว้ยตอนนี้เขาแบบไม่ให้เจ็บหนักเกินไปอ่ะเขาพยายาม
ยินดีครับ
ไกล่เกลี่ยมา
save แก๊งแล้วใช่
เขาคุมเขาคุมเขาก็มีทีซีมาเออเรียกทีซีมาก็ง่ายขึ้นมันก็ไม่ได้เหนื่อยเหมือนเมื่อก่อนไม่ต้องแบบตีจนหลังอานเหมือนเมื่อก่อนอ่ะ
ใช่
ไม่ได้ตีจนแตกอ่ะตีแบบ
ขอ
มีกำหนดกันก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ขอจบไม่ให้จบด้วยเมื่อก่อนอ่ะตีกันเรื่อยๆจนแบบหูเล่นกันสุดอ่ะเล่นกันสุดจัดอ่ะ
อืม
ผมมองว่าดีนะพี่ผมว่าที่ผมคิดไว้อ่ะที่ผมเลือกพาน้องๆมาที่เนี่ยพี่เปา
ครับ
มันมันหลายอย่างอะครับพี่เพราะว่าที่ที่วัดอะคือคนของเรามันต่างคนต่างกระจายไปอยู่แก๊งใหญ่แล้วคือมันมีสัญญาที่ว่ามันออกแก๊งกันไม่ได้ด้วยใช่ครับมันสัญญาตายพี่
มันสัญญาตาย มันกระจายไปแล้วอะมันดึงกลับมาไม่ได้หรอก
ใช่ครับ
ถูกต้องอันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยพี่พี่พี่เห็นด้วยแต่ถ้าเริ่มตรงนี้ก็ ค่อยๆเริ่ม อืมค่อยๆเริ่มค่อยๆก้าวอ่ะเพราะว่าพี่มองว่าวอตอะเราโตเร็วไปใช่ปะล่ะเราห้าวเราห้าวเกินไปอ่ะ
ใช่ ใช่ครับ
มันก็เก็บประสบการณ์ที่มึงเจออะแล้วก็แบบ
จัดให้เสมอไง
ใช่
ขึ้นไวนะพี่วพี่ที่ที่วอตถือว่าแก๊งเราไวจัดเลยเพราะว่าแก๊งที่มาพร้อมพวกเราแม่งไม่มีใครกล้าตีกับพวกเรามีพวกเราไปชนกับพวก
มันไวมันไว
แก๊งที่แม่งอยู่มาก่อนเกือบปีอย่างเงี้ย
ก็ใช่ไง มันก็เหมือนแบบ อืมมันก็เหมือนไฟไหม้ฟางอะสุดท้ายแม่งหมั่นไส้เราก็จบแต่ครั้งนี้รู้สึกว่าเขาเอ็นดูนะเห็นลุงแม็กก็บอกอยู่ว่าเขาก็ยินดีที่เสียไม่ได้มา
ใช่ครับ
ใช่ ให้เริ่มใหม่เว้ยแล้วก็เดี๋ยวค่อยให้ไอ้ตอนมาก็ได้
ตอนที่พร้อมอ่ะพี่ต้องตอนที่พร้อม ต้องตอนที่พร้อมเท่านั้นนะเพราะผมกลัวแบบว่าแบบ
ใช่ เพราะยังไงมึงก็พันธมิตรเยอะอยู่แล้วว่าไดมอนด์เฮดก็แก๊งพี่แก๊งน้องใช่ปะล่ะ
แกมาแบบ ใช่ครับพี่ใช่ครับ
ไอไอหวังอีกอะเจ็ดเจียอีกอะใช่ปะล่ะ
ใช่ครับ นั่นแหละพี่ก็ก็ผมมองหลายปัจจัยไงผมมองหลายอย่างมากคือแบบเอามาเปอร์เซ็นต์เกิดมันสูงกว่าครับที่เนี่ยสำหรับผมอะ
เออ ถูกอันนี้อันนี้อันนี้เห็นด้วย
ผมมองหลายมุมมาก เพราะว่าพวกไอ้หวังอะไรก็อยู่กับเราไอ้บอลก็อยู่กับเรารวมทั้ง เอ็ม เค เค พวกพี่ช็อปอะไรก็
โอ้โห
พันธมิตรสี่แก๊งอะพี่
อืม
คือเราไม่ไม่เราไม่ตีกันเองอยู่แล้ว
ไม่ใช่มา รวมกันตีกูละไอสัตว์ อืม
ไม่รู้ <laughs> พี่ไม่รู้ไม่รู้
อ้าวไม่
เห็นอะไรมาหรือเปล่าเนี่ยทำไมพูดอย่างนี้เนี่ย
กูไม่รู้กูคุ้นๆอยู่จะไม่รวมมาตีกูนะไอ้เฮียสี่แก๊งมึงอะ
รวมก็ไม่ไหวหรอก
<laughs>
จริงพี่รวมก็ไม่ไหวหรอก
ไหวดิไม่ไหวหรอกจริง ใช่พูดจริงครับ
ผมไปยืนดูประมูลรถอ่ะพี่เชื่อไหมวันประมูลรถผมคิดว่าแบบเออ เจ เค เขาแบบคงปล่อยแบบให้แก๊งอื่นบ้างอ่ะแต่แบบที่ไหนได้ลุงแม็กใส่สุดอ่ะ คัน สี่สิบ เอ็ม ห้าสิบ เอ็ม ประมูลสุดอ่ะ
ไม่เขาชอบเขาชอบ จี ที อาร์ อืม
ไออ่ะแล้วรู้สึก Diamond Head จะเอาใช่ไหมแล้วที่ลุงเขาไม่ยอมปล่อยให้ไอ อาร์ สามสามป่ะหรือ อาร์ อะไรวะน่ะ อาร์สามสิบ
เออใช่ เคน้องเดี๋ยวพี่เปาไปขายรถก่อนเอ้ยพี่เปาไปขายตั๋วคอนก่อน
โอเคครับพี่
ครับ
ได้ครับ
เดี๋ยว
พี่
พี่เปา
เจอกัน
พี่เปา
ครับ
พี่พี่เปา
ครับ
มีความสุขมากๆนะครับทุกคนครับแล้วก็ถ้ามีอะไรก็โทรหาพี่ได้เลยครับ
ครับ เป็นครับ
พี่
ครับ
ครับทั้ง ไอ ซี โอ ซี นะครับ
ครับ
พี่เปาเดี๋ยวยังไงผมทักไปหานะ
ขอให้รวยๆครับ
ได้ครับ
ครับพี่
ผม
เป็นกำลังใจให้นะครับทุกคน
Happy birthday to you
ครับ
อายุ
วัน
ขอบคุณครับ
อายุ
เกิดใครอ่ะ
พี่เปาขอบคุณครับ
หลุดเลย
ครับเจอกันครับบ๊ายบายครับ
ต้องขอบคุณมากนะครับพี่เปา
ขอ
เออ
เดี๋ยวรอ
ให้
สายฟ้า
วันที่พร้อม
เจริญครับ
มึงก็เป็นหัวมันก็ดูแลน้องๆดีๆอ่ะพี่เชื่อว่ามันยังไงมันก็แบบมันก็
ครับพี่
นี่
จริงๆแล้วมันก็ถ้ามันโตได้มันก็คือมันมันไม่ใช่แค่
นี่ สนับห้าแสน
ไอ ซี อย่างเดียวมันลามไปถึง โอ ซี เลยอ่ะนึกออกปะ
ครับพี่
เออ
ยังไงต้องขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับพี่เปาขอบคุณครับ
เช่นกันครับน้องเช่นกันครับสู้ๆครับ
เดี๋ยวรอวันที่พร้อมครับพี่เราได้กลับมาอยู่ร่วมกันแน่นอน
ได้ครับได้ครับเจอกันครับน้อง
ขอบคุณมากครับพี่เปาขอบคุณ
ครับเจอกัน
ครับ
ครับ
ครับพี่เปาขอบคุณมากครับพี่สวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับเจอกันครับสวัสดีครับ